ตื่นตัว
จ้างนี่เป็น
เพราะว่าประมาณ
ดีแล้วเด้ผมเข้าใจว่า
ถ้าได้ยินเสียงเขาอะปกติดี
ปกติดีแหม มันแต่ผู้จ้างแหละครับเราทำโรงงานความดีมัน ให้ไปแล้วประตูหัวไปเบิด นี่แหละประมาณนี้แหละครับรถมันไม่อย่างครับมาจากเกษตร รถบัสเขาบอรถบัสบ้านพ่อหน่อยอยู่ ไม่มี ตอนนี้เพิ่งเอารถออก
ว่าให้เอาเข้าโรงพักเหรอ
เตะ ขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็นั่นก็ได้ตัว
อ้ายมาจากเกษตร ปั๊บมานี่แล่นมาเขาแซงมา คนที่ ไอ้เขามันมีคันหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นไปมา เขาแซงมาอ้ายมาจากเกษตรอ้ายเลยเห็นเขาแซงมานี่ คันเฮาบ่หลบเฮาชนกันตายเลย อ้ายเลยหลบเขาจังซี่เลยนี่เนี่ยเขามอตีนี่แล้ว นี่ล่ะ ก็เลยว่า เฮ็ดจังไดอะ คันบ่หลบนี่ตายเลย หมุนนี่ปุ้ยเลยหมุนก็นี่อีกรถอ่ะ เพราะว่าบางนั้นมันมาแห้งเนาะ
แล่นมาทางคุณแล่นมา
เขาแล่นมาจากทางปทุมรัฐครับ
ทางปทุมรัฐ
สิเมียบ้าน นี่ล่ะก็เลย หลบเขาต้องหลบเขาแหม่
เจ้ามา
หลบเจ้าของมันหลบแห้งโพดบัดนี้
มาแต่ไสมาแต่
มาแต่เกษตร มาแต่เกษตรมาจากสำนักงานวิเชียรสินธุไพรนี่ล่ะ วิเชียรคณินสินธุไพรนี่ล่ะเขาจะเอาฟาด
แล่นรถมาได้จักมื้อแล้ว
โอ้แรงเขามาได้7 มื้อนี่ล่ะตอนวันที่28นั่นล่ะ
แตกว่าทุกอย่างตัว
นั่นนั่นน่ะ
เขียนเลยด้วย
มันติดหินแล้วแม่ มันติดหิน